ป้าแพรสวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเกม LOK League of King นะคะ ซึ่งตอนนี้มีกิจกรรมใหม่มาก็อย่างที่เห็นเลยข้างหน้านี่เลยนะคะ ก็คือกิจกรรมการแข่งขันอะไร ชิงแชมป์อะไรเขาสักอย่าง เราก็ไม่ต้องไปสนใจมากมาย เพราะว่ากิจกรรมของเราเนี่ย สิ่งที่เขามีให้เราทำนะคะ ก็คือ กิจกรรมตรงนี้ค่ะพอดีแพทรับนี่ค่ะ กิจกรรม สะสมตัวโน้ตนะ เงื่อนไขการสะสมตัวโน้ตก็คือเราก็แค่ไปเข้าไปดูเขาแข่งขัน ก็3 โมงบ้านเรานะคะ บ้านเรา เพราะบ้านเขาจะเร็วกว่าเรานะคะ1 ชั่วโมงเนาะ บ้านเราก็เป็น3 โมง 3 โมงถึง5 ทุ่มใช่ไหม ก็ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เราสะสมมายาไปแลกอะไรนะ แล้วก็มาแลก นี่ค่ะ สะสมเราก็จะมาแลกไอ้พวกเนี้ย เนี่ยพวกตัวเนี้ย ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ตัวถาวร แต่ประการใดนะคะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ตัวถาวรนะคะ มันเป็นของอ่ะ เป็นจิ๊กซอว์ค่ะ เหมือนเป็นจิ๊กซอว์เหมือนเราเล่นแล้วว่าเราเอาตัวเครื่องดนตรีเครื่องใหม่โน้ตเครื่องโน้ตเพลงเนี้ยเราสะสมโน้ตเพลงเนี้ยมาแลกว่าเราจะลงพนันตัวไหนนะคะ นี่คือเหมือนพนันนะคะ ว่าเราจะพนันว่าตัวนี้จะเป็น เขาคนแข่งขันเนี่ยเขาจะเอาลงเล่นเยอะสุดนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวไหนลงแข่งขันชนะเยอะสุดอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะแล้วก็ มาเลือกนะคะว่าเราจะซื้อพนันตัวไหนนะคะเมื่อจบการแข่งขันแล้วนะคะ เราก็จะเอา ไอ้พนันพวกเนี้ยไอ้ตัวพวกเนี้ยมันก็จะมีกล่องมาแลกถ้าตัวไหนที่เยอะสุดมันก็จะได้ของดีนะคะ แต่ถ้าเราพนันได้แบบตัวนี้โหลสุดนะคะ เราก็จะได้ของไม่ดีตามนั้นนะคะตามในกล่องนะ ก็เหมือนกิจกรรมรอบก่อนนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ แพทก็ไปดูแล้วนะ การดูหรือดูที่ไหนนะคะเนี่ยตรงนี้ เห็นไหมคะรูปถ้วยเนี่ยกดเข้าไปนะคะ มันก็จะมีการแข่งขันของเขานะคะ เดี๋ยวนี้แพทขอปิดเสียงได้ไหมคะปิดเสียงได้ไหม นี่ค่ะเขากำลังแข่งกันอยู่นะคะ เราก็มาดูแบบเนี้ยดูไปเรื่อยๆนะคะครบ5 นาทีหรือมากกว่านั้นก็ได้นะ จริงๆแพทว่าแพทจะดู5 นาทีนะ แต่ดูไปดูมาเพลินมากค่ะ เขาแข่งกันมันมาก มันแบบสุดๆเลยนะคะ ก็เมื่อแพทได้เมื่อกี้เนี่ยแพทรับมาแล้วนะคะแพทรับเป็นชิ้นส่วนของตัวนี้ค่ะ นี่แพทรับแล้วนะ เป็นชิ้นส่วนของตัวนี้นะ ซึ่ง เราใช้ไม่ได้นะคะ ตัวนี้นะเห็นไหมคะ เราใช้ไม่ได้ เราใช้ไม่ได้ นี่แบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเราจะไปแลก เขาจะมาให้เราแลกนะคะ เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบได้นะ มันก็มีกิจกรรมมีเวลาด้วยนะ วันที่27ถึงวันที่30นี่คือกิจกรรมสะสมนะเอาอันนี้เอาไว้สะสมนะ สะสมได้วันที่27ถึง30แล้วเขาจะมีกล่องให้แลกอยู่นะคะ เมื่อเวลามาถึงอะค่ะ นะคะถ้าเมื่อคนไหนนะคะที่ยังไม่เข้ามาดูนะคะเพื่อแลก เพื่อดู 5 นาทีนะคะเพื่อรับ ตัวโน้ตนะคะแล้วก็มาซื้อนะคะว่าเราจะพนันตัวไหนนะคะว่าตัวไหนจะเป็นตัวที่เล่นคนแข่งเขาจะเลือกเล่นเยอะสุดหรือว่าชนะเยอะสุดอะไรประมาณนี้ค่ะก็ จัดเลยนะคะแพทก็มีเพียงเท่านี้นะคะมาอัปเดตให้แบบ รวดเร็วทันใจนะคะถ้าแพท แปลออกไปได้นะคะแพทก็จะมาแปลให้เพื่อนๆนะคะมาอธิบายให้เพื่อนฟังนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับกิจกรรมอัปเดตนะคะถ้ามีครั้งหน้าก็เดี๋ยวแพทจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะบาย